ใช่หรอ ใครขับรถยังไง
ขับเลยขับรถโอ้ยมาเบิ่งมันแสบมันอย่างไร หมุนมาประสัน โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเคยตกให้หน้าเห็นว่าเคยตกปลามันหรอเพื่อนเห็นป่ะน่ะ
คิดแล้ว
โอ้ย ไปไหนไป
ไอ้ว่าหลุมเนาะ
มันบ่หลม เบิ่งนะครับ
เอามากล่องมา เบิ่งนู้พี่น้อง มันจะติดตกทางเลยนี่แล้วที่ผมแอบเนี่ยมันหมายความไปจังไหนเนี่ย มันไปบ่ได้เลย โอ้ มาเบียร์เหรออ๋อ
โอ้ตาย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 
หมุนอย่างเดียวเลย
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาล้มเสียไปแล้วพวกเราของใจของใจ แจ